สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็จะพาเพื่อนๆมา เนี่ยค่ะ มาดูมะนาวของเรานะคะ มะนาวที่เห็นอยู่ก็จะเป็นสายพันธุ์แป้นพิจิตรนะคะเพื่อนๆ ซึ่งที่สวนของเราจะปลูกพันธุ์นี้เป็นหลักเลยนะคะ เพราะว่าข้อดีของเขาก็คือทนต่อโรคแล้วก็ ให้ผลผลิตที่ดกนะคะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาดูนะคะว่าเนี่ยค่ะ มะนาวตอนนี้คือเขากำลังแตกยอดสวยเลยนะคะเพื่อนๆ นี่เลยค่ะ ก็มีเพื่อนๆหลายคนที่ถามเข้ามานะคะว่า ปลูกมะนาวแล้ว ไม่ติดลูก หรือว่าปลูกมะนาวแล้ว ใบกุดใบงอ ใบเป็นแคงเกอร์ทำยังไงนะคะเพื่อนๆ ที่สวนของเราก็จะไม่มีวิธีอะไรที่มากมายก็คือดูแลตามอาการหรือว่า ตาม โรคที่เขาเป็นนะคะ อันดับแรกนะคะเพื่อนๆก็คือ แมลงเนาะแมลงและศัตรูที่สำคัญของมะนาวนะคะ ก็จะเป็นหนอนชอนใบนะคะเพื่อนๆหนอนชอนใบมีลักษณะเป็นยังไง เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาดูกันนะคะ ลักษณะของหนอนชอนใบนะคะเพื่อนๆนี่เลยค่ะ เดี๋ยวจะเด็ดให้เพื่อนๆดูนะคะ หนอนชอนใบเขาก็จะมีลักษณะเป็นอย่างนี้นะคะเพื่อนๆ โดยที่เนี่ยค่ะ เกิดจาก ผีเสื้อกลางคืนนะคะ ที่เขามาวางไข่นะคะ หลังจากนั้นเขาก็จะแตกเป็นหนอนนะคะเพื่อนๆ ซึ่งถ้าเรามองด้วยตาเปล่าอะค่ะ จะดูยากนะคะ เขาจะตัวเล็กมากนะคะเพื่อนๆ นี่แหละค่ะ คือศัตรูของ มะนาวที่สำคัญเลยนะคะ เพราะว่า เมื่อใดที่หนอนชอนใบนะคะ เพื่อนๆ แคงเกอร์ก็จะตามมานะคะ เนี่ยค่ะ ถ้าหน้าฝนบวกกับอากาศมีความชื้น บวกกับสายพันธุ์ที่ไม่ทนต่อโรคอะค่ะ ก็คือรับรอง เกิดแคงเกอร์ตามมานะคะเพื่อนๆ ทีนี้เราจะทำยังไงไม่ให้หนอนชอนใบนะคะเพื่อนๆ คือหนอนชอนใบอะค่ะ เขาจะชอบ ชอนหรือว่าวางไข่ตรงยอดอ่อนๆแบบนี้นะคะเพื่อนๆ คือถ้ายอดแก่แล้วอะค่ะ เขาจะไม่สามารถหรือว่าเขาไม่ชอบอะนะคะ ที่จะมาชอนอะนะคะ เพื่อนๆ คือเขาก็เนี่ยค่ะ เขาก็จะเล่นยอดอ่อนของเราแบบนี้เลยนะคะ โดยที่เขาจะมาวางไข่เล็กๆตอนกลางคืนนะคะ หลังจากนั้นก็ไข่จะแตกเป็นตัวหนอนตาม ก็กินตามใต้ใบเราเนี่ยแหละค่ะ ทีนี้เราจะทำยังไงนะคะ คือสำคัญมากเลยนะคะ เพื่อนๆช่วงที่มะนาวแตกยอดอ่อนนะคะ เราต้องคุมหรือว่ารักษาเขาให้ได้ก็คือ รักษายังไงคือรักษาที่จะไม่ให้หนอนมาชอนใบนะคะ โดยการพ่นยากันหนอนนะคะ เพื่อนๆเพื่อนๆบางคนอาจจะมีน้ำหมักสูตร กำจัดหนอนหรือว่า น้ำหมัก สะเดาต่างๆนะคะ เราสามารถพ่น ควบคุมยอดเขาได้เลยนะคะ เพื่อนๆ ถ้าเป็นเคมีก็จะเป็น อะบาเมกตินนะคะ แต่ว่าส่วนมากเราก็จะทำวิธีง่ายๆอะค่ะ เพื่อนๆ บางทีก็จะเอา น้ำส้มควันไม้ผสมซันไลต์พ่นนะคะ เพื่อนๆ แนะนำให้พ่นช่วงตอนกลางคืนนะคะ ตอนเย็นนะคะ เพื่อนๆ ก็คือไม่ใช่ช่วงเช้าอะนะคะ ก็คือพ่นตอน5โมงเย็น6โมงเย็นอะไรเงี้ยค่ะ ก็คือจะได้ผลลัพธ์ที่ดีอะนะคะ สำหรับการฉีดนะคะ ให้เพื่อนๆฉีดจนยอดเขา มีใบเพสลาด ใบเพสลาดบางคนใบเพสลาดเป็นยังไง ใบเพสลาดก็คือ เนี่ยค่ะ คือใบที่เขา แก่และเขียวอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าใบเพสลาดนะคะ เพื่อนๆ คืออย่างเงี้ยหนอนหรือว่าแมลงต่างๆ เขาจะไม่ชอบนะคะ เราต้องรักษายอดเขาไว้ โดยการพ่นยานะคะ เพื่อนๆ ทุก4วันนะคะ อย่างพ่นวันนี้นะไปอีก4วันนะคะ เพื่อนๆ ก็ให้เพื่อนๆพ่นอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ นับไปอีก4วันนะคะ ก็พ่นอีกครั้งหนึ่งใบเขาก็ จะเพสลาดเขียวแบบนี้พอดีนะคะ ซึ่งเป็นระยะที่หนอนไม่ชอบแล้วนะคะ ซึ่งก็จะทำให้เบื้องต้นนะคะ เราก็จะห่างไกลจากหนอนชอนใบและแคงเกอร์เนาะ เพื่อนๆก็ลองนำวิธีนี้ ไปทำดูนะคะ เพราะว่าบางคนก็เวลาที่เขาแตกยอดอย่างเงี้ยค่ะ สังเกตดูได้เลยนะคะว่าหนอนจะมาชอนใบ บางทีแบบ พื้นที่ไหนมีผีเสื้อกลางคืนเยอะๆค่ะ เขาจะมาวางไข่เต็มเลยนะคะ เพื่อนๆชอนจนเนี่ยค่ะ ใบมีลักษณะอย่างเงี้ย เวลายอดเขาเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นอย่างนี้เลยใช่ไหม แต่ทีเนี้ยถ้าเขาได้ชอนแล้วอะค่ะ เพื่อนๆ มันรักษาไม่หายนะคะ เราต้องตัดทิ้งหรือเด็ดทิ้งอย่างเดียวนะคะ พ่นยาก็ไม่หายนะคะ นอกจาก ตัดทิ้งเราให้เขาแตกใบมาใหม่ แล้วเราก็ มาทำการเลี้ยงยอดเขาด้วยวิธีที่แจ้งไปนะคะ เพื่อนๆ เนี่ยค่ะ ส่วนหนอนอีกชนิดหนึ่งนะคะ จะเป็นหนอนกินใบนะคะเพื่อนๆหนอนเขียวๆหรือว่าหนอนชนิดแบบนี้นะคะเนี่ยค่ะ ตัวนี้คือเขาจะ ไม่ค่อยอะไรมากนะคะ เพื่อนๆคือเขาก็จะมากินใบแหว่งอย่างเงี้ยเฉยๆนะคะเนี่ยค่ะ คือซึ่ง ก็จะไม่เหมือนหรือว่าจะไม่มีพิษสงเหมือนหนอนชอนใบอะนะคะเนี่ยถ้ามันไม่เยอะเราก็ปล่อยให้เขา กินไปค่ะเพื่อนๆแต่ว่าถ้ามันระบาดหรือว่าใครที่ปลูกเชิงการค้า ก็ต้องพ่นยากันหนอนตระกูลอะบาเมกตินละค่ะ เนาะแต่ที่เห็นอยู่คือเราก็ปล่อยให้เขากินเลยนะคะเพื่อนๆ สำหรับปุ๋ยนะคะเพื่อนๆทำยังไงถึงได้ยอดอย่างนี้นะคะ มีเพื่อนๆหลายคนที่ถามมาเหมือนกันค่ะว่า มะนาวไม่โตสักที ทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือ ช่วงแรกที่เราปลูกอะนะคะเพื่อนๆ เราต้องเร่งสะสมอาหารให้เขานะคะช่วง1 ถึง 8 เดือนแรกอะนะคะเราต้องสะสมอาหารที่ต้นเขาให้เพียงพอเพื่อที่จะ ให้ต้นเขาสามารถออกดอกออกผลให้เราอะนะคะ โดยที่เราจะเน้น ปุ๋ยที่มีไนโตรเจนสูงๆอะนะคะเพื่อนๆอย่างมูลวัว มูลสัตว์ต่างๆอะนะคะถ้าเป็นเคมีก็จะเป็นยูเรีย 4600 นะคะเพื่อนๆ 2577 ก็ได้นะคะ ใส่เข้าไปเลยค่ะ ตัวนี้ที่เห็นอยู่คือเราใส่ยูเรียไปนะคะเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะคะเพื่อนๆบวกกับที่เขาได้น้ำฝนนะคะก็คือเห็นได้ชัดมากนะคะยอดเขาจะออกมาเต็มเลยนะคะแล้วยอดจะอวบด้วยนะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ ใบเขาก็จะเขียวเข้มขึ้นเห็นทันตาเลยนะคะ คือช่วงนี้เราจะ ไม่เน้นให้ลูกเขานะคะ เราจะ ให้เขาต้นใหญ่ให้ไวที่สุด เราก็จะใส่นี่แหละค่ะยูเรียนะคะ ทุก15 วันหรือว่าเดือนละครั้งนะคะเพื่อนๆ เวลาใส่ต้นขนาดนี้ก็ไม่ต้องเยอะนะคะแค่ ประมาณสัก ครึ่งกำมือก็ได้ค่ะเพื่อนๆโรยให้ห่างโคนเนาะ ใส่น้อยๆแต่ใส่บ่อยนะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ แล้วก็บวกกับ ปุ๋ยมูลสัตว์นะคะ เนี่ยค่ะ ถ้าเพื่อนๆทำตามวิธีนี้ก็จะได้ยอดเขามา แบบเยอะมากเลยนะคะ ส่วนช่วงที่จะให้เขาเมื่อเขาสร้างต้นที่สมบูรณ์แล้วค่ะเพื่อนๆเราจะให้เขาติดดอกติดผลนะคะเราก็ควรที่จะงดปุ๋ยสูตรที่มีไนโตรเจนสูงๆนะคะ ก็จะเป็น ไปใช้สูตร8-24-24 แทนนะคะเพื่อนๆสูตร ตัวท้ายสูงนะคะ เดี๋ยวสูตรปุ๋ยยังไงก็จะ แปะไว้ ข้างล่างให้นะคะเพื่อนๆว่า ช่วงไหนใส่ปุ๋ยชนิดไหนเนาะ เผื่อเพื่อนๆบางคน จะฟังไม่ทันนะคะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาดูอีกต้นหนึ่งนะคะเพื่อนๆตรงนี้คือเราจะเน้นปลูกไว้ทำกิ่งพันธุ์นะคะเพื่อนๆคือเราก็ จะเน้นแต่ไนโตรเจนให้เขาเพื่อให้เขาแบบ ออกยอดนะคะ เนี่ยค่ะ เพื่อนๆดูกิ่งนี้นะคะนี่เลยค่ะ อาทิตย์ที่แล้วเราใส่ยูเรียไปเนาะ ยอดเขามาเต็มเลยนะคะเพื่อนๆนี่เลยค่ะ นี่เลยค่ะเพื่อนๆยอดมาเต็มต้นเลยนะคะหลังจากที่ใส่ยูเรียไปเนาะเนี่ยค่ะใบเขาก็จะเขียวเข้มเลยนะคะ สำหรับตรงนี้ก็จะเป็นเนี่ยค่ะเพื่อนๆ ต้นชำที่เราชำใส่ ถุงไว้นะคะ ที่เกิดจากกิ่งตอนนะคะเพื่อนๆพอดีว่าเราตอนกิ่งไว้เนาะแล้วเราก็นำมาชำลงถุงดำเพื่อรอส่งให้ลูกค้านะคะ ตัวนี้หลังจากที่ ชำลงถุงดำไปประมาณ อาทิตย์หนึ่งอะค่ะเราก็จะใส่25-7-7 หรือยูเรียให้เขาอะนะคะเพื่อนๆประมาณครึ่งช้อนโต๊ะอะนะคะเนี่ยค่ะ ผลที่ได้นะคะเพื่อนๆ นี่เลยค่ะ แป๊บเดียวยอดมาเต็มเลยนะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ คือถ้ายอดอ่อนอย่างนี้เราก็ต้องพ่น ยาป้องกันหนอนเนาะเพื่อรักษายอดให้เขา นี่ค่ะ มะนาวจริงๆคือเขาจะให้ผลผลิตไวนะคะเพื่อนๆโดยเฉพาะ แป้นพิจิตรอะค่ะบางทีเขาก็ ติดมากับกิ่งตอนเลยนะคะเพราะว่าเนี่ยค่ะ เราตอนจากต้นที่ มีลูกแล้วนะคะติดลูกแล้วทีนี้พอเราตอนกิ่งเขาอะค่ะเนี่ยค่ะ เขาก็จะมีลูกพร้อมดอกมาเลยนะคะแต่ว่า เราก็ยังไม่ควรเอาเขาไว้นะคะเพื่อนๆเพราะว่า จะทำให้ต้นเขาไม่โตนะคะ นี่เลยค่ะ ติดดอกทุกต้นเลยนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ส่วนกิ่งนี้นะคะคือ เราเด็ดใบออกหมดเลยนะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะคือตอนที่เราชำอ่ะไม่มีใบเลยนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ พอชำไปสักประมาณอาทิตย์หนึ่งเขาก็จะแตกใบ ออกมา ก่อนเพื่อนเลยนะคะสำหรับต้นนี้นะคะเพื่อนๆ คือมะนาวอะค่ะถ้าเราซื้อกิ่งพันธุ์ไปอะค่ะ คือถ้ามันไม่มีใบหรือใบน้อยอะค่ะคือเราก็ไม่ต้อง ไปคิดอะไรมากนะคะเพื่อนๆเพราะว่ามะนาวอะค่ะ เขาจะ ค่อนข้างจะทนนะคะเพื่อนๆถ้าเขามีรากอยู่ในตุ้มตอนนะคะแต่ว่าไม่มีใบอย่างเงี้ยบางคนก็กลัวตาย คือไม่ต้องห่วงนะคะเพราะ เพื่อนๆเพราะว่าใบที่มันติดมาค่ะ เดี๋ยวก็ร่วงโรยไปอะค่ะ แต่ว่าคือให้เราดูที่ตุ้มตอนดีกว่านะคะว่ารากมันมีเยอะไหมถ้ารากมีเยอะอะค่ะเพื่อนๆคือยังไงก็ไม่ตายค่ะถ้าเรานำมาชำใส่ถุงดำหรือว่าลงปลูกลงแปลงเนาะ เนี่ยค่ะ ก็ร่วงไปเยอะแล้วนะคะยิ่งถ้าใบร่วงอะนะคะเพื่อนๆเขาก็จะแตกตาเนี่ยค่ะ แตกยอดใหม่ขึ้นมาตรงใต้ เนี่ยค่ะตรงใบที่ร่วงเลยนะคะ ก็เพื่อนๆก็ไม่ต้องกลัวนะคะว่า ซื้อกิ่งตอนมาแล้ว ไม่มีใบเลยอะไรเงี้ยค่ะ คือยังไงก็รอดอะนะคะ สำหรับคนไหนที่ สนใจที่จะปลูกมะนาวนะคะเพื่อนๆก็ แนะนำสายพันธุ์แป้นพิจิตรละค่ะเพราะว่า ถ้าเราปลูก ไว้ทานหรือว่าใครที่มีร้านอาหารหรือว่าอะไรคืออยากจะปลูกไว้โดยที่ไม่ต้องซื้อมะนาวอะค่ะก็จะแนะนำสายพันธุ์นี้เลยนะคะเพราะว่าเขาดูแลง่ายจริงๆค่ะเพื่อนๆเนี่ยค่ะที่เห็นอยู่จริงๆเรา ยังไม่ได้พ่นยาอะไรเลยนะคะเนี่ยค่ะ คือก็ไม่ได้ดูแลอะไรเขามากมายเท่า แป้นลำไพอะนะคะ เพื่อนๆเขาก็ ให้ลูกที่ดกมา เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูต้นนี้นะคะ คือเรายังไม่พร้อมที่จะให้เขาติดลูกอะนะคะ เพื่อนๆ แต่ทีเนี้ยตัวเนี้ยค่ะ พอเขาเป็นดอกเขาก็แอบมาติดลูกอะนะคะ เราก็เลยปล่อยเขาไว้ เนี่ยค่ะ เขาก็จะมีลูกมา ให้เราแล้วนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องลาเพื่อนๆไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าก็ จะพาเพื่อนๆมา อัปเดตหรือมาแชร์ประสบการณ์ เรื่องมะนาวกันอีกทีหนึ่งนะคะ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามไว้นะคะ สำหรับวันนี้ก็คงต้องลาก่อนสวัสดีค่ะ